คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดินได้มีและได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้า ร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทาน ที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม
มาตั้งแต่เช้าเลยกะว่าจะมาขออยากมาอยู่ข้างหน้าน่ะ ก็มารับท่านหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้ได้อยู่หน้าสุด
ก็ดีใจมากค่ะปลื้มปิติมากยิ่งทรงทราบว่าพระองค์ท่านมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ และจะเสด็จไปที่ทุ่งมะขามหย่องรู้สึกดีใจอ่ะบอกว่าท่านแข็งแรงแล้วอ่ะเราก็มีกำลังใจมากขึ้นอยากให้พระองค์ท่านมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์แบบ ตลอดไปอ่ะอยู่นานๆกับพวกเราพระองค์ท่าน รักลูกมากกว่าที่เรารักพระองค์ท่านนะคะอยากให้ทุกคนรักในหลวงมากๆให้รักยิ่งกว่าชีวิตตัวเองค่ะ ค่ะ ขอทรงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ
ตั้งแต่เกิดมาจนอายุขนาดนี้นะคะยังไม่เคยได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านอย่างใกล้ชิดเลยแล้วก็มีความปลื้มปิติมากยังไงก็ขอให้ได้เห็นพระองค์ท่านสักเสี้ยววินาทีก็ยังดีคิดว่า เออถ้าคือตายก็ยังไม่เสียดายนะถ้าขอให้เห็นพระองค์ท่านอย่างใกล้ชิดสักเพียงแค่วินาทีเดียวก็ ขอตายยังนอนตาหลับ
ก็รู้สึกมีมีความรู้สึกว่าแบบ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่อยู่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะใกล้ดูเห็นได้ใกล้มากๆนะคะแต่ขอให้แบบว่าเออแค่เห็นพระพักตร์ท่านแค่นิดเดียวเราก็รู้สึกว่าเออปลื้มปิติมากๆเลยค่ะรู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนเหมือนเหมือนบุญของเรา ที่สุดอะที่หลังจากนี้ไปมันเหมือนชีวิตของเราจะแบบว่าเออเจอแต่สิ่งที่ดีๆอะค่ะ
จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป